สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้าพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับหมอลำทำเกษตรมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีพาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกกินหมากบวบค่ะปลาดุกจัดอยู่ในปลาประเภทกินเนื้อค่ะพี่น้องแต่ว่าหม่องนี้เฮาเอาผักให้ปลากินค่ะโดยนำผักที่เหลือจากการเฮ็ดเกษตรบ่ว่าจะเป็นทางด้านหมากบวบหน่วยที่มันแก่แล้วก็ผักไชยาผักนางอ่างหญ้าที่เฮาถากออกรอบแปลงเฮาก็โยนลงให้กินเป็นการลดต้นทุนในการผลิตแทนที่เฮาสิได้ซื้อหัวอาหารให้เขากินตลอดแต่ว่าหัดให้เพิ่นกินผักค่ะพี่น้องเหมาะสำหรับเกษตรกรผู้ที่อยากลดต้นทุนพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็เอาเป็นแนวทางก็ได้เด้อจ้าบ่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะแล้วแต่ว่าเฮาสิหัดให้เพิ่นกินหยังเพราะว่าอยู่ในนี้สิมีปลาหลายประเภทบ่ว่าจะเป็นทางด้านปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ปลาดุกค่ะแล้วก็หลายๆปลาแต่ว่าเพิ่นก็หัดลักษณะแบบเดียวกันเบิดนี่ก็คือหัดให้เพิ่นกินผักนำแล้วก็ส่วนที่เหลือจากหั้นแล้วเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นประกอบอาหารค่ะคือบักบวบนี่นะคะบักบวบที่มันแก่จัดเฮาก็คัดออกมาแล้วเอาไปให้ปลากินเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนแล้วก็วิธีการเอาให้ปลากินเลยจ้าพอเฮาได้หมากบวบแล้วเฮาก็มาจัดการบีเคิงเลยค่ะพี่น้องแบ่งออกให้เพิ่นกินถ้าเฮาโยนลงเป็นหน่วยเพิ่นก็ต้องมาเสียเวลาในการกัดการแทะแต่คันเฮาเฮ็ดแนวนี้ลงไปแล้วเพิ่นสิกินได้ทันทีข้อดีของการเอาหมากบวบให้ปลากินหรือว่าเอาผักให้ปลากินคือมันสามารถลดต้นทุนในการผลิตเฮาได้เพราะว่าราคาอาหารปลาเดี๋ยวนี้มีแต่พุ่งขึ้นสูงอย่างเดียวเลยค่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งว่าเขากินดีส่ำใดจ้ะมาเบิ่งบาดนี้วิธีนี้เป็นวิธีที่ประหยัดสุดค่ะพี่น้องแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าผลที่ได้ก็คือเฮาลดต้นทุนการผลิตลดค่าอาหารได้แล้วก็เนื้อปลาที่ได้ก็สิเป็นเนื้อปลาที่เป็นแบบธรรมชาติอีหลีฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แนะนำให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นนำกันแหน่เด้อจ้าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าหมอลำทำเกษตรสิมาอัปเดตในหัวในสวนสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า